โอเคสวัสดีคนดูทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมสวัสดีข้างๆริมธารริมลำน้ำนะครับที่มี เรือวิ่งกันเป็นประจำนะทุกผู้ชม บรรยากาศโคตรดีนะบรรยากาศช่วงตี 4ครับ กำลังจะเช้าครับผมนะ เดี๋ยว part นี้จะชักล่องครับท่านผู้ชมชักล่องยาวๆเลยนะครับ แล้วก็จะเอาท่อลงใน part หน้าแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ part นี้น่าจะชักล่องจบแล้วกันนะครับผมไป จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวติดตามชมก็ได้เลยนะครับผมแม่ลงงานแต่เช้าเลยคิดว่าตอนนี้เป็นเวลาตี 5แล้วถ้า เขาเรียกว่าถ้าเมืองไทยเวลาช่วงนี้มันจะประมาณตี 5:50หรือประมาณช่วงหน้าหนาวประมาณ6:20 อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แต่ว่าไฟก็ยังมองเห็นอยู่นะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเดินลงไปกันเลย นะเดี๋ยวเราเดินลงไปเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ภาวนาว่าอย่ามีเลยเพราะว่าเกมนี้มันช่วยไม่ได้นะครับผม <laughs> เพราะทำงานนี่เสี่ยงมากๆครับผม ทำงานตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับ โอเคโอเคโอเค ยาวยาวครับยาว ยาวครับยาว โอเคเลยโอเคเลยครับโอเคเลย แต่ผมมองว่า ทำตอนกลาง คืนมันมองเห็นง่ายกว่านะ ใช่ปะ โอ้รู้สึกว่าที่ขุดจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ย มันมองไม่ค่อยเห็นนะท่านผู้ชมแต่ก็ซาเดาอ่ะ ท่านผู้ชมรู้จักซาเดาไหม <laughs> สุ่มๆเอาอะ สุ่มเดาไปอะสุ่มขุดไปอะ มองไม่เห็นจริงๆนะ โอ้โห ไม่เป็นไร ตรงไหนขาดตรงไหนเกินค่อยว่ากันแล้วกันนะท่านผู้ชม ตรงไหนอะไรยังไงก็ไปเลยด้นสดเลยนะครับผม <laughs> โอ้จัดเลยจัดเลยครับจัดเลยนะครับผมนะ หมุนติดไหมติดเฉย เป็นงานชักล่องนะท่านผู้ชม ในน้ำนะครับ <laughs> ชักล่องในน้ำนะครับ ท่านมีดินกระเพื่อมเหมือนใน SnowRunner นะเอ้ย น้ำกระเพื่อมนะ สุดจ้า เช้าแล้วนะครับเช้าแล้วดูแสงอาทิตย์ดิโอ้โหจ้ามาก เฮ้ยไม่โดน <laughs> ดินเลยท่านผู้ชมอะไรของพี่แกวะเนี่ยโอ้ลงลึกก็กลัวนะผมเดี๋ยวเอาให้เสร็จเลยท่านผู้ชม น่าจะประมาณช่วงนี้แหละ เพราะว่ามองไม่เห็นอะ <laughs> ใครก็มาทำมาชักล่องในน้ำเนี่ย <laughs> ไม่มีหรอก ผมนี่แหละคนเดียวอะ ชักล่องในน้ำ แม่ก็เอาเรื่องนะเอาเรื่องอยู่นะ ไม่รู้ตรงหรือเปล่าเลยนะ ไม่รู้ตรงหรือไม่ตรงนะเอาไปก่อนนะ ตรงไม่ตรงไม่รู้อะเอาไปก่อนนะครับผม ชืบ นี่จ้วงเลยท่านผู้ชมเนี่ยของแท้นะครับผม ของแท้ของแท้นี่ อุ้ยอุ้ยเบี้ยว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  นี่ครับมันมองเห็นแท็กอยู่นะช่องนี้นะ มองเห็นแนวแท็กอยู่นะครับช่องนี้ มองไม่เห็นนะซาเดา <laughs> เดาไปนะผม มองเห็นแนวแท็กอยู่นะครับเห็นไหมเห็นไหมมันจะมองเห็นแนวแท็กอยู่นิดนึงเห็นไหมท่านผู้ชม เราสามารถเดินขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยวนะ รถก็สั่นนิดหน่อยนะครับผม ขุดเพื่อไม่ให้ท่อมันขยับนะเวลาโดนน้ำซัดอะไรเงี้ยท่านผู้ชม ไม่ให้ท่อมันขยับไปมาแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ โอ้ยดินแข็งซ่า ดินแข็งซ่า แข็งโป๊กแข็งเปา เราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ยแม่งไม่รู้อีกโอ้โห เดี๋ยวย้ายท่อก่อน โอ้ยอย่ากระเด็นตกน้ำนะลูกพี่นะ อย่ากระเด็นตกน้ำนะลูกพี่ ไม่เอานะไม่เอานะ เราสามารถที่จะตักได้นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เกมมันสมจริงยันแบบเราสามารถที่จะตักดินจากกระบะรถได้นะครับ เห็นไหม เวลารถติดอะไรเงี้ยเราสามารถตักออกได้นะเห็นไหม มันสมจริงจัดๆเลยนะเนี่ย เล็งดีๆเนี่ยเราก็ตักออกเลยเนี่ย เห็นไหมตักออกได้นะครับ เวลารถตรงรถติดอะไรเงี้ยตักออกได้นะครับ ใช่นะ ไม่สมจริงจัดเลยอ่ะโอ้โห ไปเดี๋ยวเราท่อไปฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชม เอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ยอย่าตกน้ำอย่าตกน้ำอย่าตกน้ำ อย่าโอ้ยขอบคุณมาก ไปไปไป อุ้ยตกอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมึงรีบจังเนาะ อะไรวะเนี่ย โอ้รีบชิบหายเลยบ้าอะไรของพี่แกวะเนี่ย รีบซ่านนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลงไปข้างล่างด้วยนะครับ ท่อบ้าอะไรวะแม่งแข็งแรงยิบหาย ยิดเก้ ท่อบ้าอะไรวะ โคตรแข็งแรงเลยท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โหไม่ล่วงสองอะไรวะเนี่ย โทษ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  มันจะตั้งใจ โอ้มันแรงไปหน่อยเนาะ ชิบหายเอาขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้มันได้ดินมาด้วยดิเวลาเราตักอ่ะ แม่งแล้วทะลุด้วยนะ งานแบบนี้ต้องเอาเจ้าฟันปีศาจว่ะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราค่อยเอาฟันปีศาจมาย้ายใน part หน้าแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยว part นี้ผมปิดไว้เพียงประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้โหคือว่า ทำแบบเพลินๆยาวๆเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยว ลง ไปวางท่อนะครับเดี๋ยวเดินฝั่งนู้นเอานะครับเดี๋ยวเดินลงไปวางท่อครับผมโอเค เดี๋ยว part นี้ผมปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะผมมาดูว่าจะเป็นยังไงครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับงาน อีกยาวครับอีกยาวบอกเลยงานนี้อีกยาวครับนะ